เกินต้านจริงๆสำหรับทัพซุปตาจีนที่ยกทัพมาถ่ายทำรายการ Keep Running กันในไทย โดยจากชุดไทยเมื่อวานนี้มาวันนี้พีคอีกระดับกับยูนิฟอร์มชุดนักเรียนไทย หลังจากสร้างความประทับใจด้วยการปรากฏตัวในชุดไทยสุดอลังการระหว่างมาถ่ายทำรายการ Keep Running หรือ Running Man เวอร์ชั่นจีนกันที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวานนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกหก ล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้กองทัพดาราศิลปินตัวท็อปไม่ว่าจะเป็นดีแลนหวัง หรือหวังเฮอร์ตี้ ดีแลน แวง พระเอกซีรีส์ เอฟ สี่ จีน มิตอการ์เด้น ปี สองพันสิบแปด รวมถึงซีรีส์ของรักของข้า Love Between Fairy and Devil รวมไปถึง ช่ายสวี่คุน ไกเอ็กซ์กุล ดาราศิลปินหนุ่มฮอตที่กำลังจะมีโชว์ใหญ่ในไทยวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ไม่นับรวมนางเอกตัวแม่อย่าง ไป๋ลู่ ไบแอลยู โจเซิน โจเชิน และอีกเพียบทุกคนปรากฏตัวในยูนิฟอร์มชุดนักเรียนไทย คลิกชมคลิปรวมสตาร์ในชุดนักเรียนโบกมือทักทายแฟนๆ งานนี้จะเห็น ดีแลนหวัง สุดทะเลนขี่จักรยานพร้อมสวมแว่นดำ ส่วน ช่ายสวี่คุนก็มีภาพยกมือไหว้แฟนๆชาวไทยอย่างนอบน้อมไม่นับรวมที่ยูนิฟอร์มชุดนักเรียนของทุกคน ปักชื่อของดาราศิลปินคนที่สวมอยู่เป็นภาษาไทย แม้แต่ตุ๊กตาของ ไป๋ลู่ ก็ปักชื่อเป็นภาษาไทย โดยแต่ละคนไม่ลืมออกมาโบกมือทักทายและไหว้แฟนๆที่ไปให้กำลังใจกันอย่างน่าประทับใจ ทำเอาแฟนๆคอบันเทิงจีนในไทยปลื้มปริ่มแห่กดไลค์กดแชร์กับอย่างแตกแตนกระฉ่อนโลกโซเชียลทั้งไทยและจีนกันอีกครั้งงอ คลิกชมช็อตซูมสตาร์จีนออกมาไหว้ทักทายแฟนๆ ตามข่าวระบุว่าในวันนี้มีการยกกองไปถ่ายทำกันที่พัทยา ซึ่งทัพดาราศิลปินที่ยกทัพมาถ่ายทำก็ยังมี หลี่เฉิน ลี่เชน อดีตคู่มั่นของ ฟ่านปิงปิง แฟนบิงบิง ซึ่งอย่างที่แฟนๆทราบว่าหลี่เฉิน นั้นเป็นพี่ใหญ่ของแก๊ง Keep Running รวมไปถึง แองเจล่าเบบี้ แองเจลาบาบี ฟ่านเฉิงเฉิง แฟนเฉิงเฉิง เจิ้งไค เจิ้งไก่ ซ่งอี้ฉี หรือ อูกี้ ยูกี้ สมาชิกชาวจีนของวง จี ไอ ดี แอล อี จากเกาหลีใต้ นอกจากนี้เทปนี้ยังจะมีสองศิลปินสาวสายเลือดไทยมาร่วมสร้างสีสันในฐานะแขกรับเชิญคนสำคัญผสมกับเป็นเจ เมาบ้านไม่ว่าจะเป็น มินนี่นิชา มินนี่ สมาชิกวง จี ไอ ดี แอล อี และ ซันนี่เกวลิน เอส ยู เอ็น เอ็น อี อี ดาราศิลปินสาวที่ตอนนี้โด่งดังมากในฐานะศิลปินเดี่ยวในจีน โดย ซันนี่ นั้นเพิ่งจะลัดฟ้าถึงไทยก่อนตรงไปพัทยาเมื่อช่วงบ่ายวันนี้